แหมคันนี้นะครับ เจ้ารถเป็นรถบ้านสภาพงามๆโดนใจนะ สะอาดเรียบร้อย ดูดีนะฮะครบครบนะ ครบสำหรับคนที่มองหารถที่แล้วให้ความรู้สึกว่ามันขับได้ทุกวัน ขับแล้วไม่สร้างปัญหา ขับแล้วดูดีดูภูมิฐาน บางคันก็ไม่จำเป็นต้องหรูหราครับ แต่ก็ให้มันดูดีดูเรียบร้อยนะฮะ ภายนอกภายในสะอาด ไม่มีปัญหาปัญหาให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่มีปัญหาเลยก็ยิ่งดีนะ เราก็จะเรียกกันว่ารถบ้านโดนใจก็แล้วกันนะ สภาพเรียกว่าพร้อมใช้ ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะไปโดนย้อมแมวมาไปเก็บงานมาซะจน หามองหาร่องรอยประวัติเก่าอะไรไม่เจอกันซะเลยก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อย่างคันที่เห็นในสภาพก็เรียกว่าเรียบร้อยสวยงามมากๆนะ จะใส่ล้อแม็กไม่ใส่ล้อแม็กก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ถ้าใส่มามันก็ดีมันก็เป็น option เสริมนะเป็นของเล่นติดรถที่มันสร้างความภูมิฐานได้นะครับนะแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ <laughs> ต้องแทรกต้องแทรกนะอ่าแล้วก็ นะดูภายนอกและสีเป็นยังไง สีด้านไหมหรือสียังเงาอยู่รถอายุขนาดนี้สียังเงาวิบวับก็แสดงว่าดูแลมาดี หรือเคยทำสีมาแล้วก็ยังถือว่าก็ได้ทำมาไง เราไม่ต้องไปทำเพราะทุกอย่างพอเรามองภาพรวมเสร็จเดี๋ยวมันไปบวกกับราคาเราก็รู้เองมันคุ้มไม่คุ้มนะฮะข้างนอกริ้วรอยเป็นไง เยอะไหม ช่วงล่างล่ะทำอะไรมาให้มากมี subframe มี ห้องเครื่องมีค้ำโช้คนะ เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนหรือแบตใหม่ไหมนะครับหม้อน้ำปีเนียมหรือเปล่ารถมีอายุแล้วถ้าได้หม้อน้ำปีเนียมจะดีมากนะเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องระบบแรงดันน้ำภายในรถนั้นที่เขาเรียกว่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเนี่ยมันมาจากตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็ภายในอ่ะ อ่ะของเดิมเรียบร้อยไหม ถ้าเป็นเบาะกำมะหยี่มีรอยไหม้ไหมถ้ามีรอยไหม้นี่แสดงว่าดูดบุหรี่ในรถใช่ไหมฮะถ้าไม่มีก็อ้าวขนยังฟูอยู่ไหมหรือว่าแฟบแล้วถ้าขนยังฟูอายุขนาดนี้แสดงว่าสวมเบาะหนังมาก่อนก็ดีครับรถไม่